แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ คุณพระรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ยังแก้วสามประการ อันตรายอย่าได้มีมาพาน มารอย่ามีมาผจญ ขอให้คุณทั้งสาม คือพุทธัง ธัมมัง และสังฆัง ให้มาปกมาบัง ให้มากั้งมาเหลื่อม หมอลำไว้ โอ้ยละนอ ละนวลเอ๋ย ละแม่นว่าน้อนาย คันสาธุเด้อข้าสินบนอบนิ้วย่อยืนเหนือเศียร ขอกราบเรียนอาจารย์อีพ่อครูสอนสี อีกตอนหนึ่งเพื่อให้มีความรู้วิชาการร้องแอว ประนมมือขึ้นแล้วอีนางน้องว่าไป มีดอกไม้คันเทียนคู่มาลาของถวายบูชาต่อเซินคุณโอ พอพื้นผ้าจะแพรว่าสวยสีมีทั้งวีเวนพร้อมเจียมตั้งต่อเติมกอง เหล้าพร้อมขันไข่หน่วยมีครบศรัทธาดาดีตกขันแต่งตามทำไว้ข้าจังใบขันขึ้นขอนิมนต์อปองนั้น คุณพ่อขอให้มาซอยปองนำข้าอย่าหนี น้องนี่เป็นสาวหมอลำ น้องนี่เป็นสาวหมอลำ เกิดมามีกรรมละไม่มีใครสน ชีวิตน้องเกิดมาจน ชีวิตน้องเกิดมาจน คงไม่มีคนละเขามาเหลียวมอง เอามอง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  โอ้มอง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  ใครเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สน เสียทีที่เกิดเป็นคน เสียทีที่เกิดเป็นคนละสุดแสนจะทน เกิดมาไร้ค่า โอ้วาสนาไม่มีใครมอง เฮ้ย เหมือนน้องเต้นได้ด้วยอะ <coughs> พี่ซูมเข้ามาใกล้สิ หมายปองเถิดคุณหมายปองจริงนะ หมายปองเถิดคุณหมายปอง ใครอยากจับจองเร็วไวเถิดนา ไม่สนราคาอย่าเกี่ยงเถิดนาค่าดอง หากว่าคุณจับจองน้องจะรับรองว่าเป็นกันเอง ต้องสนุก คืนเพลงจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาห์ จะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาห์ วาสนาสาวนางมันน้อย บ่บารอคอยสู่เพิ่นแฟนเพิ่น สู่เพิ่นละสู่เพิ่นแฟนเพิ่น สิลำเอาเงินไว้จัก 9 ล้าน 9 ล้าน พอ 9 ล้าน 9 ล้าน สิมีบ้านแม่นสีหลัง บ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่ ใจต่ออีหยังดอกพี่ บ่บังรอคอยให้ใจคลั่ง ใจคลั่ง ใจคลั่ง ให้ใจคลั่ง พี่ดูสิ เหมือนน้องเต้นด้วยอ่ะพี่ พี่สู้ พี่สู้ เฮ้ย จริงนะเนี่ย อุ๊ย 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 น้องชอบเหรอคะ โตขึ้นเป็นหมอลำเหมือนพี่ต้นอ้อนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณน้องสมายนะที่มอบ น้องนะคะ มาให้อยู่เป็นเพื่อนต้นอ้อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องนำโชคค่ะ ตั้งชื่อใหม่แล้ว
อืม
ชื่อว่าน้องนำโชคนะคะ อันนี้คือน้องนำโชคนะคะ ทุกคนนางสวยมากนะ นางโตขึ้นนางจะเป็นหมอลำเหมือนต้นอ้อนะคะ นี่ ฮอด8แล้วบ่ ทายกับเขาติ
เดี๋ยวเฮาอันไปขืนผู้เลือกไพ่ไปหาน้องนำโชคบ่เอาเอื้อยมา
เดี๋ยวเฮา มีบ่
มียุติ
มี มันจะเป็นสีใบสีขาว
แม่บอกว่าอยู่บนภูเขามี
มี
มี
มันจริงบ่
มี
อืม
หนูว่าเคยเห็น
มีมันเป็นก้อนหินใหญ่แล้วมันจะอยู่ในหลังก้อนหิน
อยู่หลังก้อนหินด้วย
อู้
เออ
อ๋อ
อันไม่ใช่มันเป็นอันกล้วยไม้บ่แม่แบบนั้นน่ะ
บ่กล้วยไม้ก็ตั้งหากมันมีอยู่บอนแบบนี้นะ
เอาบ่
อืมมันเป็นบอนสี
เขาก็เอามาแต่ป่าได
เนาะ
เออเออ
เอาบ่
เขาให้หาอยู่เด้
คืออาจจะเป็น <coughs> อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่มันหายาก
อืมเขาให้ยายหาอยู่ ตามกลางป่าน่ะ
อืม
อันเดียวเดียวไอ้ตาแล้วคือไปซื้อเขาโดนแท้
จาก
จะเบิ่งกับเขาเฮาเย็นเบิดแล้ว
ว่าได้ไปหุงเขาวแต่
โอ
ไปหาซื้อห้รือไปหุงเอาบัด
ให้ไอ้ตาไปซื้อเขา
งัวค่ะ
ให้ไอ้ตาไปซื้อเขาเพราะท่านมาอยู่ไม่ได้หุงข้าวไว้นะคะเพราะว่า
งัวมัน
มันรีบแล้วทีนี้ข้าวที่มีอยู่มันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ต้นอ้อกลัวทุกคนกินบ่ได้
ปัดในแมงวันนะ
ไปฝูงบินต่ำม้าไหม
โอ้เมื่อคืนนี่เอามาอยู่บ่แจวอันนั้นน่ะ
นี่ดูกับข้าวเราก่อนดูกับข้าวเราก่อนวันนี้อันนี้ปีเสือร้องไห้แจวไม่ได้เอาอันนี้เสือร้องไห้เดี๋ยวไม่เป็นไรหนูคนแป๊บเดียว
บ่อ้อ แจวน่ะ
นี่เสือร้องไห้
อืม
ต้มปลา
อันนี้ต้มปลา อันนี้ผัดฉ่าปลากระพงอันนี้ก็ต้มปลากระพง
อืม
อ่ะอันนี้ก็
สั่งอาหารมาเหมือนกิน10 คน
ผัดผงกะหรี่
อืม
ยายบอกว่ามันกินไม่หมดเอาเมื่อห่อ
ครับมื้อเช้าทานให้อิ่มให้อยู่ท้อง
อืม
นะเพื่อเอา แรง นะไป
เนี่ยฟังพี่สู้เลยฟังพี่สู้เลย
ครับเพื่อเอาแรงไปใช้ในแต่ละวันนะครับ
เพราะว่าพี่สู้มีสูตรในการลด
อืม
อืม
อันนี้ชามาดิพี่เดี๋ยวหนูกิน
คือ ทานให้
นี่
พออิ่มนะครับทานให้พออิ่มนะครับมื้อเช้าทานมื้อเช้าเอาให้อิ่ม
เรา
เนาะ
ดื่มอะไรบ้างตอนเช้านี้เราดื่มอะไรบ้างพี่สู้
ก็จะมี
เราดื่มเนี่ย
นี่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 
เราดื่มกาแฟเรีย
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยชามาดิพีชนะคะ
ได้นะครับนี่
ใช่เพราะว่ากาแฟกับชามันเป็นของคู่กันนะทุกคนเนาะ
เสร็จแล้วก็ตามกับข้าว
กาแฟกับ ใช่กาแฟกับชามันเป็นของคู่กันเพราะฉะนั้นเราดื่มคู่กันได้เลยนะคะก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วก็ดื่มชาต่อเลยนะคะ
อือฮึ
อ่ะแล้วทีนี้พี่สู้ก็บอกว่ามาทานข้าวอ่ะทานให้อิ่มตอนเช้าทานให้อิ่มคือกักเก็บพลังงานในระหว่างวันที่เราจะไปทำภารกิจต่างๆก็คือต้องทานข้าวให้อิ่ม
อืม อืม
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วตอนเที่ยงกินหยังบัดนี้ไอ้สู้วิธีการ
อิหยังก็ได้อยากกินยังกินโลดครับ
ลด
เพียงแต่ว่า
วิธีการ คุมและ
เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกทานอาหารที่มันมีประโยชน์เนาะ
ลด
เรารู้อยู่แล้วแหละว่าอาหารไหนที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับกับข้าวพวกเนี้ยนะครับ
อือ อืม อืม
กินได้หมดเลยนะอย่าไปจำกัดว่าต้องกินเมนูนั้นเมนูนี้มันเหนื่อย
อือ อ่า
นะครับวันหนึ่งเราอยากทานอะไรเราก็ทานเพียงแค่ว่านะครับ
อือ
เวลาเราทานเนี่ยเราก็ดูแค่ว่าหนึ่งนะครับ
อืม
ปริมาณการทานที่เราทานในแต่ละวันเนี่ย
อือ
นะทานเพียงพอกับที่เราจะต้องเอาไปใช้
อืม
นะอย่างตอนเช้าเนี่ยนะครับเราคำนวณว่าอีก8ชั่วโมง เราจะนอนเพราะนั้น
อือ
10ซองบ่นี่
กินเป็น 10ซอง
10ซองเหมือนอันนั้นเนาะ
กินไปเลยนะครับ
เหมือนกับ
นะ มันนิดหน่อยทานได้นะครับอย่าไปซีเรียสกับมันมากชีวิตอย่าทำให้มันยาก นะดูแลรูปร่างมันไม่ยากนะครับนี่
อุ้ยว้าวเทพพ่อเฒ่าอันนี้
เอาก็เว้าตัวให้ลูกค้าได้ฮู้ผลิตภัณฑ์ว่าเฮาต้องกินอีหยังจังใด
นะครับ เนี่ย นะครับ กับข้าวพวกนี้ทานได้เลยหมู
นั่นไงพี่ตามาแล้ว
ไข่ไก่ปลากินไปเลยครับนะ
พี่ตา ไปหุงข้าวมาเหรอเขากำลังนินทาอยู่
ไข่ปลาโนเวียบ่
ไข่ปลา <laughs> ไข่กับปลาไม่แยกกัน นะครับ
ไข่กับปลาไม่แยกกันบ่
เมนูปลาเมนูไข่กินไปเลย
กินไปเลยไม่ต้องห่วงเต็มที่
นะครับกลางวันก็ ทานอาหารที่ ข้าวน้อยแป้งน้อยหน่อยก็ได้นะครับถ้าสำหรับใคร
ไปหุงข้าวมาบ่
ไปหุงข้าวมาบอก
ที่ทานจานเดียว
เฮ้
ไปเกี่ยวครับ
ไปหุงข้าวมาบ่คือไปหุง
นะครับ
ไม่ใช่
แท้
มื้อเย็นก็อยากกินกินเลย
ครับไปเกี่ยวมาครับ
กินอีหยัง
กินนี่แหละกินกับข้าวนี่นะครับเน้นกินกับข้าวก่อนก็ได้
ได้กินหยัง
นะครับ ข้าวน้อยนะข้าวน้อยกับข้าวกินเข้าไป
อุ้ย
คือเราไม่อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ
ตา ไปนั่งกินข้าว
นะวิถีชีวิตเป็นยังไงก็ทำอย่างนั้น
เจ้าบ่อยากบ่ข้าวนะ
อืม
ฮะ
เอาก็เรากินพร้อมกันตัว
อ้าวกินโลด
หรือว่าพา
อ๋อรอ
ตุกข่อย
กันกิน
เจียวไข่ใช่ไหม
กินอิ่มแล้วบ่กินดอก
มาพี่สู้เดี๋ยวมาดูต้นอ้อจะเจียวไข่ให้ดู
เอาเจียวไข่
นี่เอา
โอ้นึกว่าจะกินกลับกันหมดแล้วแล้วค่อยกินข้าวตาม
อ้าวเจ้าไปทั่วทีบไรพ่อใหญ่อันนี้
พ่อใหญ่อันนี้
เจ้าก็สิเว้าปัน
มันก็ลงไปรวมกันเหมือนเดิม
พ่อใหญ่อันนี้เจ้าคือว่าจังจี้
เจ้าสิเว้าปันอัน โตตลกคณะหมอลำไรเถอะ
มันก็ลงไปรวมกันเหมือนเดิมเลยแม่
นี่ชุมเจ้าใครแม่นชุมเจ้าบ่ไปนะไปกินด้วยกันเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยมีฝรั่งด้วยนะ
เอา
ฝรั่งที่จิ้มจิ้มกับพริกเกลือ
ไม่ใช่
บอ
เออ
ฝรั่งคนนี่แล้
ฝรั่งอีหลีนี่ล่ะ
อ๋
วจะเดินมาเยอะๆ
อชาวต่างชาติ
เอ
เจอหน้าแม่ต้องบอกว่า
อ
ฮะ
แม่ต้องทักว่าไง
บอกค่ะเพราะว่าเขาจูงลูกมา
อ่ะถ้าเห็นฝรั่ง
โอ้ซิดดาวเลย
เออนั่นแหละ
ไม่ถ้าเห็น
แม่ไม่ต้องซิดดาวเลย
ฮะ
ถ้าเห็นต้องบอกว่า
ถ้าเห็น
สมมติไม่มีลูกอ่ะ
สมมติไม่
ซิดดาวเลยไม่ต้องซิดดาวเลย
ว่าไม่มีลูกก็เข้าไปก็ shake hand ฉันตัว
shake hand
shake hand
อ๋อ
ขั้นแรกขั้นที่หนึ่ง shake hand
ก็ อีหยังเนาะลืมแล้ว
ทักทายทักทาย
แม่อ่านคำว่า
ทักทาย
ทักทายว่า
ทูเป็นโอเค
ทักทายว่า
ไงลืมละ
เนี่ย
ไม่ยังบอกเลย
อ๋อ
อ่ะฮัลโหล
เอา
มันหลงละ
ฮัลโหล
เหมือนเรารับโทรศัพท์ไหมแม่
โอ้ โอ้ยบ่แม่นฮัลโหลได
บอก
เอา
ว่าสิไดติ
จังไดเนาะบัดนี้
ก็นี่แหละ
ว่าสิเลอติ
บอกเลยได้ไหม
ไม่ยัง
เจอหน้าปุ๊บ shake hand shake hand เสร็จแล้วก็
I love you นะ
เออ
น่าต้องอย่างนั้นเออเพื่
หลายหลายอย่างอยู่
อลดขั้นตอน
แต่ว่าผู้หญิงนะไปบอกก่อนนะมันน่าเกลียด
มันไม่สวยงาม
เจ้านาย
เอา
ความเป็นกุลสตรีใช่
คอยโทรมาบอก
อ๋
ไหม
อ๋
แต่ว่าค่อยก็ถามเจ้านาย
อมีโค้ดมี
อ
ค่อยได้
โค้ด
อืม
ไม่
มีโค้ด
อ่
โคตรเออ
ด้วย
า
เรียนอยู่
อืม
เรียนวันละภาษาอังกฤษวันละคำ
นี่ครับ
โทรไปบอก
เมื่อวานนี้ได้คำว่าอะไร ได้ไปใช้ไหมเมื่อวาน
ฮะ
โอเคใช่ไหมเมื่อวาน
เนี่ย
โอ้เมื่อวานนี่โอเค
เมื่อวานนี้ใช้คำว่าโอเค
นี้เขารำให้น้องฟังแล้วนะเช้า
โอเค โอเค แล้วก็อีกอย่างเนี่ยได้หลายอย่างอยู่ค่ะ
อืม
จำแน่บ่จำแน่แต่ว่าถ้าให้เรียนแบบ
ครับ
อันนี้ก็อาจสิจำอยู่
ครับ
เพราะว่าโทรไปคุยเนาะ
อืม
โทรไปคุยให้เพิ่นบอกซื่อๆจบยัง
ครับ จบแล้วจบนานแล้วนี่
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
อ๋อ
<laughs> นะ